เอาละทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้ว ก็จบปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> วันนี้จะมาทำคลิปประจำปีของเราก็คือการรีวิวปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง เย้ ก็ต้องบอกเลยว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นปีที่มีจุดหักมุมแล้วก็เปลี่ยนในชีวิตของเราเยอะมากๆเลยนะทุกคน แบบ โอ้โห แล้วเราก็กลายเป็นอีกคนหนึ่งกับตอนมกราเลยอะ คือถ้าแบบเราไปคุยกับตัวเองตอนต้นปีได้เขาคงไม่เชื่อแน่ๆว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง <laughs> เพราะว่ามันเกิดขึ้นเยอะมากๆเลยสำหรับปีนี้ปีเดียว <sighs> มาดูกันดีกว่าว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เกิดอะไรขึ้นบ้าง ตือความเดิมตอนที่แล้วปี สองพันยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเป็นปีที่เรา recap ง่ายมากเลยนะ เพราะเราแค่พูดว่าตอนนั้นเราเรียนฟิสิกส์ทั้งวันจนหมดปีก็ไม่ยาก หลังจากเริ่มชอบฟิสิกส์ในปี สองพันยี่สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสาม ปีเดียวเราเรียนฟิสิกส์ไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ชั่วโมง แบ่งเป็นหลายประเภทเลย เช่นพวกนี้ แข่งต่างๆ เช่นอันนี้ อันนี้ แล้วก็ได้เข้าสอวนฟิสิกส์ตามใจหวัง เย้ ซึ่งก็จบผ่านค่ายหนึ่งไปได้ด้วยดี แล้วก็ติดค่ายสอง แล้วก็เป็นช่วงที่เราเริ่มทำคลิป YouTube แบบว่าจริงจังด้วยตอนปี สองพันยี่สิบสาม โดยที่มันเริ่มจากไอคลิป ไอคลิปนั้นอะที่เฉลย เฉลยข้อสอบเข้าอะที่เราทำเสร็จแล้วเราออกมาตอนเย็นแล้วเราก็ทำคลิปลงเลยที่แบบว่าวงเล็บไม่ใช่เฉลยอันนั้นอะ เออ คนดูเยอะมากเลย ก็เลยแบบว่า เอ้ย ทำคลิปฟิสิกส์ก็ได้นี่หว่า คนดูมี ปี สองพันยี่สิบสาม ก็เลยทำคลิปอีกเยอะแยะเลย เออ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเฉลยโจทย์บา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  เอาจริงเราก็เริ่มต้นปีด้วยการลงคลิปเนี่ยแหละ เป็นคลิปที่ทำเรื่องควอนตัม เพราะว่าตอนนั้นกำลังจะเข้าค่ายสอง เราก็จะต้องเรียนเรื่องควอนตัมสัมพัทธภาพใช่ไหม อันนี้คือ สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะ เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการทำคลิปควอนตัม หลังจากนั้นก็ไปเขาชนไก่ แล้วก็ไปทำคลิปฟิสิกส์ <laughs> ตอนที่เข้าเวรด้วยซ้ำ แล้วก็พี่เอมาคอมเมนต์ด้วย โคตรเจ๋ง หลังจากนั้นก็มีโรงเรียนชวนไปแข่งศิลปหัตถกรรม อันนี้ได้รางวัลชนะเลิศเหรียญทองด้วย โคตรเจ๋ง ไปดูคลิปเต็มได้ ดีๆ เสร็จแล้วประมาณเดือนมกรากุมภาของปีนี้เนี่ย เราก็รู้สึกว่าเชี่ยควอนตัมมันยากเกินว่ะ มันเหนื่อยแล้วว่ะ ก็เลยไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ก่อนที่จะไปเข้าค่าย ค่ายสองนั่นเอง ค่ายสอง วู้ฮู้ บอกเลยว่าตอนเข้าค่ายสองเราเตรียมไปพร้อมมากอะ แบบว่าทั้งปีที่แล้วแล้วก็สองปีที่แล้วก็คือ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสอง ใช่ไหม ไอ้พวกที่เข้าค่ายสองเนี่ยเขาจะได้เรียนสิ่งที่เรียกว่าฟิสิกส์สมัยใหม่หรือว่าควอนตัมกับสัมพัทธภาพ ซึ่งเดิมทีมันเป็นเนื้อหาของค่ายสสวท แต่เขาเอามาสอนในค่ายสอง เพราะว่าเด็กมันโหดขึ้น เราก็โอเคชิล เราก็ไปเรียนสองเรื่องนั้นมาจนแบบว่าเข้าใจทุกอย่างถ่องแท้ละว่าแบบเดี๋ยวเจอแน่ค่ายสอง แล้วพอตารางสอนค่ายออกมา นั่งอ่านตรึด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 ไม่มีไม่มีอะไรเลย อ้าแย่แล้ว <laughs> ก็จะมีความรู้สึกแบบ แต่เราก็ตัดสินใจที่จะทำอย่างเต็มที่แล้วก็ตั้งใจเรียนมากๆจนไอวิชา thermo ที่โคตรยากเนี้ยเราเข้าใจได้เว้ย ครูเขาสอนเร็วมากอะแต่ว่าแบบเป็นคลาสที่สนุกมากอะเพราะว่าแบบมันยากมากๆอะ เราก็ไปนั่งหน้าสุดของห้องเลยแล้วก็ไปแบบตั้งใจเรียนมากๆอะเออ จนสุดท้ายพอสอบท้ายค่ายจริงข้อสอบของ part อาจารย์คนนี้เป็น part ที่เราทำได้น่าจะหมดเลยแล้วก็คะแนนน่าจะไม่เต็มก็เกือบเต็มนะทุกคนซึ่งนั่นก็ทำให้เรารู้สึกภูมิใจมากเออแล้วก็มีคลิปเฉลยด้วยอันนี้ เออแล้วก็ก่อนจบจะมีคาบหนึ่งที่เป็นคาบที่เขาเขียนว่าเบ็ดเตล็ดด้วยเรากับเพื่อนก็นั่งสงสัยกันอยู่ว่าเอ้ยเขาจะสอนอะไรวะคาบเบ็ดเตล็ดแบบคืนก่อนหน้าคาบเบ็ดเตล็ดอะไม่รู้นึกยังไงมีเพื่อนเราคนหนึ่งส่งคลิปการทดลองทางฟิสิกส์สุดเจ๋งมาให้เว้ยแล้วเพื่อนเราอีกคนหนึ่งก็ส่งคลิปที่เป็นแบบเดียวกันทุกอย่างเลยแต่ว่าคนที่ทำแบบเปลี่ยนจากใครก็ไม่รู้อะเป็นครูที่สอนอยู่หน้าห้อง <laughs> โคตรฮาแล้วมันไปหาคลิปมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วประเด็นคืออะไรรู้ปะคือพออีกวันหนึ่งอะข้าวคาบเบ็ดเตล็ดอะครูแม่งก็ทำการทดลองอันนั้นอะ <laughs> แล้วมันก็เลยกลายเป็นคลิปสุดเจ๋งไงนี่
อุ้ย เป๊ะมาก
และอีกอีเวนต์หนึ่งในค่ายนี้ก็คือมีเด็กม สาม ใช่ไหมเขาติดเตรียมกันแล้วเราเข้าค่ายที่เตรียมเว้ยเขาก็เลยมาดูว่าแบบมีชื่อตัวเองติดบอร์ดอยู่ไหมแล้วเราก็เห็น story ไอ จี ว่าพี่เกตมาเว้ยเราก็เลยไปหาพี่เกตด้วยนี่เจอพี่เกตด้วย <laughs> ค่ายนี้เป็นค่ายที่เราอัดคลิปกลับมาด้วยนะเพราะว่าแบบเอออยากจะทำคลิป vlog อะไรงี้ไงแต่ว่าพอเพื่อนกูรู้ว่ากูอัดคลิปนะมันแอบมาเปลี่ยนความชัดของกล้องเราเว้ยจาก หนึ่งพันแปดสิบ พี เป็น สี่ เค โอ้โหทีนี้ล่ะรวมทั้งค่ายกูได้คลิปแบบยาวหกสิบกิกอะไอ้บ้าไม่มีที่ว่างหกสิบกิกหรอกมันมันเลยไม่ได้ลงสักทีไง <laughs> ยอมรับว่ากลุ่มเพื่อนในค่ายนี้เป็นกลุ่มเพื่อนที่เจ๋งมากๆอะเพราะว่าแบบ กว่าจะมานั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้ได้มันก็ไม่ง่ายไงแต่ละคนก็ต้องเรียนมาเยอะมันก็ต้องผ่านอะไรมาคล้ายๆกันทำให้แบบเราสามารถคุยกันแบบเรื่องกิ๊กๆได้อะแบบว่าเดินกลับบ้านอย่างเงี้ยก็เล่นมุกแบบว่าความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กกับรถที่วิ่งอยู่อะแล้วแบบทุกคนก็ขำอะซึ่งแบบบ้ามันเป็นไปไม่ได้หรือว่าแบบเวลาเล่นมีมอะไรก็ refer ถึงชีวิตพี่เกตไงเพราะทุกคนดูพี่เกตกันมาหมดแล้วไง <laughs> โคตรชอบอะแม่ง โคตรคิดถึงอะ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ดีนั่นก็ไม่พอที่จะทำให้เราสามารถเป็นผู้แทนศูนย์กรุงเทพได้ซึ่งนั่นก็ทำให้เราเศร้าโคตรๆแล้วก็เศร้ามากๆแต่ในระหว่างที่เศร้านั่นเองก็มีงานแข่งใหม่โผล่มาทันทีนั่นก็คือ เจนวิท เจนวิทนี่ก็เป็นการแข่งที่มีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากๆทั้งระหว่างแข่งและหลังแข่ง <laughs> ระหว่างแข่งก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันใครอยากรู้ก็ไปดูในช่อง Workpoint ได้นะครับ ส่วนหลังแข่งก็ช่วงแรกๆประมาณเดือนมีนาเมษาที่เปิดเทอมมาก็มีคนมาทักประมาณนึงที่โรงเรียน ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่แปลกดี แล้วก็มีรูปนี้ที่เท่มากๆ เป็นคำคมนะทุกคน ที่โปรโมทช่องนี้ด้วย ซึ่งก็จะอาจจะมีคนตามมาจากตรงนั้นนิดหน่อย แล้วก็มีนี่ นี่เป็นหนึ่งในแชทจากแม่เราที่ชอบมากๆ แต่ไม่ว่าจะดูสดใสขนาดไหน สภาพจิตใจเราก็ยังย่ำแย่มากเหมือนเดิมจากตอนค่ายสองที่มันจบมาเดือนสาม เดือนสี่ เดือนห้า เดือนหก เดือนเจ็ด เราไม่ได้ทำอะไรเลย อ๋อ ไม่ใช่ว่ะ พยายามจะทำอยู่เหมือนกันนึกออกละ ตอนนั้นพยายามจะเรียนเรื่องเทรดใช่ นี่เอาหนังสือ ซึ่งก็เรียนไปได้ประมาณ เจ็ดสิบ ชั่วโมง เราก็รู้สึกว่าแม่งไม่ชอบว่ะ มันมั่วไปหน่อย มันแบบ trust me bro this shit work I tried <laughs> but that's not certain อะแบบ ถ้าเป็นฟิสิกส์อย่างเงี้ย มันก็จะต้องมีกฎที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์ทุกอย่าง แต่ถ้าเป็นอันนี้คือแบบว่าส่วนใหญ่มันใช้ได้นะเว้ย แต่ต้อง ต้อง ต้องระวังเอาเองด้วยนะ <laughs> เผื่อไม่ได้ นั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นช่วงที่เราหว่าเว่ไม่มีอะไรทำไปสักพักใหญ่ๆ ซึ่งนั่นก็ทำให้เรา เอ่อ ได้ connect กับพวกเพื่อนๆในห้องมากขึ้น ก็เลยมีแบบติวฟิสิกส์บ้าง อะไรบ้าง เออ แล้วก็มีสอบฟิสิกส์ครั้งนี้ที่เราภูมิใจสุดๆ น่าจะมีคลิปเล่าไว้แล้วเหมือนกันไปดูได้ เสร็จแล้วตอนนั้นก็เป็นช่วงที่ Inside Out เข้าพอดีแล้วเราก็ไปดูอินมากๆ เศร้ามากๆ ชอบมากๆ สิบเต็มสิบ Would recommend แล้วก็นอกจาก Inside Out มีหนังอีกเรื่องที่เราได้ดูในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งเราชอบมากๆ นั่นก็คือหนังเรื่อง Dead Poets Society นั่นเอง เป็นหนังที่ดีมากๆ ทุกคนควรจะไปดู แล้วพอเราดูจบมันก็ทำให้เราอยากจะแต่งกลอนเว้ย กลอนภาษาอังกฤษอะ แบบว่าไอเนี่ย แล้วก็เรา มันก็เลยจดอยู่ใน list ของสิ่งที่เราอยากทำมาตั้งแต่ตอนนั้น ซึ่ง สปอยเลอร์ เมื่อไม่กี่วันมานี้เราได้สั่งหนังสือวิธีแต่งกลอนมาแล้วจากคิโนคุนิยะ ซึ่งมันไม่มีของแต่เราจ่ายตังค์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็จะไปสั่งมาจากต่างประเทศ แล้วเราก็ต้องรอมันส่ง ตอนนี้รอมาประมาณจะครึ่งเดือนแล้ว แต่ก็รอต่อไป <laughs> เดี๋ยวถ้าได้เมื่อไหร่ก็อาจจะรู้กัน เอาละต่อกันดีกว่า เดือนแปด เดือนแปดเป็นเดือนที่เราเริ่มกลับมาได้แล้ว แล้วสิ่งที่เราอยากทำก็คือเรียนเขียนโค้ด เพราะอะไร เพราะว่ามันเริ่มจะต้องยื่นเข้ามหาลัยแล้ว แล้วเราก็กำลังลังเลอยู่ว่าจะเข้าอะไรดี ระหว่างวิศวะต่างๆ สาขาต่างๆ แต่ตอนนี้ไม่อยากเข้าฟิสิกส์แล้ว เพราะว่าเรียนควอนตัมแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวว่ะ ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องเจอน่าจะตายแน่ๆ <laughs> ก็เลยถอยมาวิศวะละกัน แล้วก็เลยเลือกว่าวิศวะสายอะไรดี แล้วก็เห็นว่ามันมีไอวิศวะคอมเนี่ยที่ดูใช้ความรู้แปลกจากเพื่อน แล้วแบบมันดูน่าเข้าดีด้วย ก็เลยลองเรียนเขียนโค้ดดูว่าชอบไหม เราก็เลยไปเรียนคอร์สนี้เป็นคอร์สของคอมป๊อกที่ครูในจุฬาเขาสอนเด็กปีหนึ่ง ก็เลยไปนั่งเรียนจนหมดเลย พอเรียนเขียนโค้ดเสร็จใช่ไหม ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราดูในอาร์มเรื่องสงครามโลกครั้งที่สองพอดีเว้ย มันจะมีคลิปที่เขาเล่าเรื่องแบบเครื่อง Enigma ว่าอลันโทริงเขาถอดรหัสยังไงอะไรเงี้ย เราก็เลยดูแล้วก็แบบเชี่ยโคตรเท่ว่ะ อยากลองเขียนโค้ดเครื่อง Enigma เข้ารหัสใช้เองดูบ้าง เราก็เลยนั่นแหละครับ เขียนโค้ดออกมาเป็นเครื่องนี้ แล้วก็เอาไปโพสต์ลงกลุ่มในอาร์มด้วย ในอาร์มมาคอมเมนต์ด้วย <laughs> โคตรเท่ แล้วก็ไปแข่งเขียนโค้ดได้รางวัลชนะเลิศเหรียญทองด้วยเย่ หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่าเออเขียนโค้ดก็ดูเป็นไอเดีย concept ที่ไม่ได้แย่นะ เข้าวิศวะคอมแล้วกัน <laughs> แต่ว่าแบบ <laughs> คือเราเรียนไปน้อยมากอะทุกคนหนึ่งเดือนอะถ้าเทียบกับฟิสิกส์ที่เราเรียนมาแบบปีกว่าจนกว่าจะรู้ว่ามันไม่ใช่อะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าอันนี้มันจะใช่หรือเปล่า แต่ว่ามันก็ ก็ต้องลองดูถึงจะรู้อะ <laughs> ไม่รู้ล่ะ ก็ก็เดี๋ยวก็รู้แล้วล่ะ <laughs> เออ แล้วก็เผื่อใครสงสัย เราเรียนเขียนโค้ดไปรวมเขียนโค้ดรวมทุกอย่างเลยนะ ประมาณร้อยนิดๆชั่วโมงร้อยสิบร้อยยี่สิบชั่วโมง ทั้งส่วนใหญ่อยู่ในเดือนสิงหาอย่างเดียวเลย แล้วเราก็ซื้อคอมใหม่เพื่อเตรียมมาเรียนด้วย ไม่ใช่คอมใหม่ดิ เราไม่เคยมีคอมมาก่อนเลย นี่คือคอมเครื่องแรกของเรา ใช่ หลังจากนั้นเราก็ไปเห็นคลิปหนึ่งของ PewDiePie ซึ่งมันเท่มากๆ แล้วเขาแบบว่าฝึกวาดรูปอะคือ PewDiePie เขาค่อนข้างว่างแล้ว เพราะว่าเขาแบบ เกษียณจาก YouTube ไปแล้วเขาเป็นพ่อคนไปเลี้ยงลูกอยู่อะแล้วเขาก็ เลยแบบหางานอดิเรกทำแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ จนเก่งวันละนิดวันละหน่อย แล้วเขาก็เอามาทำคลิปลง YouTube ซึ่งเราดูคลิปแล้วเรารู้สึกว่าแบบมัน inspire มาก เราก็เลยอยากทำแบบเขาบ้าง เราก็เลยเริ่มจากการวาดรูปเหมือนที่เขาทำแล้วเราก็ลองวาดรูปดูสักพักหนึ่ง ซึ่งก็เป็นกิจกรรมที่สนุกดีแล้วเราก็ชอบมากๆ แล้วเราก็ได้ทำคลิปลงด้วย ซึ่งการที่เราได้ทำคลิปลงในทุกๆก้าวเดินที่เราเดินมาในชีวิตเราเนี่ย มันก็ทำให้เราได้รับผลตอบรับจากคนอื่นๆหลากหลายเลย แล้วมันก็ทำให้เรารู้ว่าเออสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์กับชีวิตของคนอื่นจริงๆ แล้วเราก็รู้สึกดีใจมากๆที่มันเป็นอย่างนั้น แล้วเราก็ขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์ทั้งให้กำลังใจกันทั้งชมกัน หรือว่าทั้งเสนอข้อเสนอแนะต่างๆในการปรับตัวเอง ซึ่งเราก็มองว่าทั้งหมดก็ล้วนเป็นสิ่งที่มีค่ามาก เพราะว่าเราก็ชอบอ่านคอมเมนต์พวกนี้มันก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วมันก็ทำให้เรารู้ด้วยว่าเออสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันยังมีความหมายสำหรับใครบางคนนะ มันไม่ได้แบบเสียเปล่าซะทีเดียวอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ขอขอบคุณทุกคนที่ อยู่ด้วยกันมาจนจบปี สองพันยี่สิบสี่ นี่นะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ เอ่อ มีอะไรเกิดขึ้นเยอะมากเลยสำหรับเรา แล้วเราก็หวังว่าปีหน้าจะเป็นปีที่สนุกไม่แพ้ปีนี้ แล้วเราก็ถ้ามีอะไรดีๆเราก็จะเอามาแชร์อีก อืม แล้วช่วงนี้ก็เริ่มจะท้ายปีแล้ว ก็เริ่มจะต้องมีการยื่นพอร์ตที่ต่างๆ เราก็เลยต้องทำพอร์ต ซึ่งพอร์ตเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว เราค่อยๆทำมาเรื่อยๆ แล้วก็ปรับแก้อะไร refine มาเรื่อยๆ แต่นั่นก็ไม่ทำให้เราสบายใจเลย เพราะว่าคณะที่เราจะเข้ามันคือวิศวะคอมใช่ไหมที่เราพูดเมื่อกี้ แล้วคณะนี้มันความแข่งขันแบบสูงเหี้ยๆ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่มั่นใจว่าพอร์ตเราจะติดหรือเปล่า เพราะพอร์ตเรามันมีแต่ฟิสิกส์มันไม่มีคอม มันก็เลยกลายเป็นว่า คณะที่ดูปลอดภัยที่สุดในทุกคณะที่เราเลือกมาเนี่ยคือวิศวะรวมจุฬา เพราะว่ามันเป็นวิศวะรวมอ่ะ คือแบบไอ้จุฬาเนี่ยเราค่อยไปเลือกคอมตอนหลังได้ และอีกอย่างเรายื่นคอมตรงของจุฬาไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเราเลยยื่นได้แค่รวม ซึ่งรวมเนี่ยเราคิดว่ามันปลอดภัยมากๆ เพราะว่า เออเราเป็นฟิสิกส์จ๋าๆมากๆ เรามีพอร์ตฟิสิกส์เยอะมากๆ แล้วเราก็ยังมีแข่งเขียนโค้ดอีก เพราะฉะนั้นทั้งเขียนโค้ดทั้งฟิสิกส์เป็นสองสิ่งที่จะเจอได้ในคณะวิศวะแบบเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าโอ้อันนี้น่าจะได้ แต่ว่าความเป็นจุฬาไง มันก็แข่งขันสูงอยู่แล้วอะเราก็เลยแบบไม่มั่นใจว่าจะไหวหรือเปล่าจริง ๆ คือก็รู้แหละแต่ว่าไหวแต่ว่าแบบมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าแม่งเป็นจุฬานึกออกไหมเราก็เลยแก้ปัญหาโดยการยื่นพอร์ตไปหลาย ๆ ที่หน่อย ซึ่งเรายื่นไปที่จุฬาเอ่ออินเตอร์แล้วก็ไทย เกษตร ขอนแก่น มหิดล แล้วก็ลาดกระบัง ซึ่งตอนแรกมันเริ่มมาจากมหิดลที่เราไม่ติดวิศวะคอม เราก็เลยคิดว่าโอ้ยวิศวะคอมมันคนน่าจะมีแบบว่าสอวนคอมมีอะไรกันโหดๆแน่เลย เราก็เลยเปลี่ยนไปเกษตรไปยื่นเป็นอินเตอร์แทน ซึ่งก็ติดอินเตอร์เกษตรซอฟต์แวร์ แล้วก็เลยขอนแก่นกับลาดกระบังที่ติดก็เลยไม่ได้ไปสัมภาษณ์ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะไปกินที่คนอื่นที่เขาอยากจะเรียนจริง ๆ ก็เลยปล่อยไป แล้วตอนนี้ก็เลยเหลือแค่จุฬาไทยอินเตอร์ แล้วก็เกษตรอินเตอร์ที่ติดแล้ว จุฬาไทยเพิ่งประกาศมาไม่กี่วันก่อน แล้วก็ไม่ติดได้ยังไงไม่รู้วิศวะรวมไม่ติด ก็เลยเหลือจุฬาอินเตอร์ ซึ่งยื่นคะแนนไปแล้ว รอเขาประกาศปีหน้า เพราะผลส่วนใหญ่มันจะยังไม่ได้ประกาศตอนนี้นะ ตามไทม์ไลน์คลิปอะมันจะประกาศตอนประมาณเดือนหลังๆ เลยธันธันวาอะไรช่วงนั้นอะซึ่งเผื่อใครสงสัยว่า เอ้ยท็อปเรายื่นอินเตอร์ได้ยังไงทำไมถึงติดได้ก็เนี่ยแหละไทม์ไลน์ต่อไปเลย ก็เลยแบบว่าโอเค ถ้างั้นเนี่ยเราสอบพวกอินเตอร์ไว้ด้วยดีกว่า เผื่อว่าจะยื่นเข้าอินเตอร์ เพราะว่าตอนนั้นก็เริ่มอยากจะเข้าไอ้นี่ ไอ ซี อี มันก็คือวิศวะจุฬานั่นแหละ แต่แค่เป็นอินเตอร์ แล้วมันมีคณะที่น่าสนใจอยู่ ก็เลยไปสอบกันดีกว่า แล้วก็เลยไปสอบหลายรอบมาก รอบแรกก็คะแนนปัญญาอ่อนทุกอย่างแม่งเศร้ามาก เราก็เลยต้องเรียนทุกอย่างแบบจริงจังมากๆ ในช่วงปิดเทอม เทอมหนึ่งขึ้นเทอมสองของม หก เราเรียนทุกอย่างจริงจังมากๆแบบมากๆเลยอะเรียนจนแทบเป็นบ้า แต่ก็โชคดีที่มันสอบรอบสุดท้ายต้นเดือน สิบเอ็ด แล้วทุกอย่างมันรอด S A T I E L T C U A T S อันนี้คือ rank ของปีที่แล้ว ซึ่งสังเกตว่าทุกอย่างมันก็ดูน่าจะสบายแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลย โอเค time to relax a little bit หลังจากวันที่เราสอบเสร็จ วันที่เรารู้ผลว่า เอ ที เอส เราได้พันสามยี่สิบ เรากับแม่นั่งรถไป แล้วก็ซื้อกีตาร์ <laughs> กีตาร์ไฟฟ้านี่อยากเล่นมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว เพราะว่าตอนนั้นเจออัลบั้มนี้ เป็นอัลบั้มของ Pink Floyd ที่เพราะมากๆ แล้วมันก็ทำให้เรารู้สึกเริ่มอยากฟังเพลงเป็นอัลบั้มต่อ แล้วเราก็ไปตามหาเพลงที่ดีที่สุด ไล่มาทุกยุคทุกสมัย จนเจออีอัลบั้มนี่แหละที่พูดถึงเมื่อกี้ ซึ่งมันเป็นอัลบั้ม The Dark Side of the Moon เป็นอัลบั้มที่ถูกผลิตขึ้นเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม หรือว่า ห้าสิบ ปีที่แล้ว ห้าสิบ ปี ครึ่งศตวรรษที่แล้ว แล้วทุกวันนี้ยังมีคนพูดถึงอยู่แล้วเยอะด้วย แล้วก็ยังมีคนฟังอยู่แบบเยอะมาก แล้วตลอด ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาก็คือขายไปแล้วมากกว่า ห้าสิบ ล้านแผ่นไวนิลนึกออกไหมทุกคน มันเยอะมากนะ ใครที่ยังไม่เคยฟังอัลบั้มนี้ใจเย็นนะ ค่อยๆนะ ฟังผมมันมีวิธีฟังที่ถูกต้องอยู่ หาเวลาว่างมา สี่สิบสาม นาที อาจจะไม่ต้องว่างเป๊ะก็ได้ อาจจะเป็นช่วงที่ทำงานบ้านทำโจทย์ล้างจานหรืออะไรก็ได้ แต่ต้องเป็น สี่สิบสาม นาที ห้ามมีอะไรมาคั่นกลาง แล้วก็ให้ฟังเพลงนี้แบบว่าอัลบั้มนี้ตั้งแต่ต้นจนจบเรียงลงมา ห้ามข้าม ห้ามเลือกเพลงฟัง เพราะว่าทุกเพลงมันถูกร้อยเรียงกันต่ออย่างดีมากๆ โดยคนแต่ง แล้วมันจะเป็นหนึ่งในประสบการณ์ทางดนตรีที่คุณจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว หลังจากคุณฟังเสร็จ คุณจะพยายามหาดนตรีที่ไพเราะอลังการและมีความหมายลึกซึ้งเท่าอัลบั้มนี้ แต่คุณจะหาไม่เจออีกแล้ว เพราะนี่คือจุดสูงสุดแห่งวงการเพลงของมนุษยชาติ <laughs> เฮียกูเวอร์ไหม <laughs> ต้องลองทุกคน บอกเลยทุกรอบที่เพลงเล่นเล่นอัลบั้มนี้แล้วจบ เราขนลุกทุกรอบ ไม่เคยมีครั้งไหนที่ฟังแล้วไม่ขนลุกเลย ฟังถึงฟังมาเป็นสิบสิบรอบ แล้วมันจะเป็นเอ่อสี่เพลงที่เราฟังเยอะที่สุดในอัลบั้มนี้ เอ้ยไม่ใช่ในปีนี้ลองดูสิ นี่คือ เอ่อ <laughs> นั่นแหละภาพน่าจะอธิบายอยู่ เอาล่ะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ หลังจากไปป้วนเป้งป้วนเปี้ยนในเพลงยุค เจ็ดสิบ เยอะ ช่วงนั้นมันมีกีตาร์โซโล่ที่แบบเพราะบาดใจเยอะมาก เราก็เลยอยากเล่นกีตาร์ไฟฟ้า แล้วเราก็ตั้งใจว่าจะซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ยังไม่ได้ซื้อสักที ก็เลยแบบว่าโอเคตอนนี้แหละที่ทุกอย่างเริ่มซาซาลงแล้ว ได้เวลาเล่นกีตาร์กัน แล้วเราก็เลยไปซื้อกีตาร์ไฟฟ้ามา แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่เราไปเจอคลิปนี้ เป็นคลิปของ TED Talk ที่เขาพูดประมาณว่า เวลาถ้าเราอยากจะเรียนอะไรแล้วเราเป็น expert ในด้านนั้นอะมันต้องใช้เวลา หมื่น ชั่วโมงใช่ไหมที่เคยได้ยินกันอยู่แล้ว ซึ่งเราก็คิดว่าเออก็อาจจะจริง เพราะว่าที่เราเรียนฟิสิกส์ไปเยอะมากๆ จนเพื่อนในห้องแบบว่าถือว่าเราเป็น expert ในวิชาเนี้ยเราใช้เวลาไปประมาณพันกว่าชั่วโมงพันสี่ชั่วโมง ซึ่งมันก็แค่ฟิสิกส์มปลายไง หรืออย่างมากก็ฟิสิกส์ระดับมหาลัยปีหนึ่ง ถ้าอยากจะไปเป็น expert ด้านฟิสิกส์จริงอ่ะ มันก็ต้องเรียนของปีสองปีสามปีสี่ของโทของเอกของจนแบบถึงจุด cutting edge อ่ะ ซึ่งมันก็หมื่นชั่วโมงก็ดูเป็นเลขที่น่าจะเป็นไปได้ แต่เขาบอกว่า เฮ้ย เราไม่ต้องเรียนถึง expert ก็ได้นะ เราแค่ต้องเรียนถึงหนึ่งขั้นที่จะ good enough อะเพื่อที่จะไปทำอะไรสักอย่างได้อะซึ่งคนนั้นนะเขาบอกว่าถ้าอยากทำแบบนั้นอะมันไม่ต้องหมื่นชั่วโมงบ้าบออะไรนั่นเลย มันใช้แค่ยี่สิบชั่วโมงก็พอแล้ว คือเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยยี่สิบชั่วโมงเนี่ยมันแป๊บเดียวเองนะ เราก็เลยคิดว่าได้งั้นเรามาลองทำอะไรเจ๋งๆกันดีกว่า เราก็เลยไปนั่ง list มาว่ามันมีอะไรที่เราอยากทำบ้าง แล้วเรามันมันมันก็มีเยอะแหละเออแล้วเราก็ค่อยๆเลือกมาทำทีละอย่างสองอย่าง ซึ่งหนึ่งในอย่างแรกๆที่เราเลือกมาก็เลยก็คือการเล่นกีตาร์ที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วก็ถักโครเชต์เราอยากถักโครเชต์มากๆ เพราะว่าเราไปเห็นคลิปที่แบบเขาถักโครเชต์อ่ะแล้วเขาทำเป็นตัวอะไรก็ได้แล้วเขาแบบมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักเอาไว้ใช้เองอ่ะโคตรเท่อะอยากทำแบบนั้นบ้าง หลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์เราก็เลยไปซื้อเอ่อตัวที่ถักมาแล้วก็ได้มาจากแถวแถวสามย่าน สีย่าน ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วเราก็เรียนวิธีถักโครเชต์โดยเริ่มจากคลิปนี้ ซึ่งเราก็พบว่าถักโครเชต์มันไม่ได้ยากเลยเว้ยทุกคน แค่ต้องมีอุปกรณ์ครบ ซึ่งก็คืออีไม้นี่หนึ่งอัน แล้วก็ด้ายที่เราต้องจะใช้ แล้วเราก็ไปดูไอคลิปนี้ยาวประมาณหนึ่งชั่วโมง เราก็จะรู้ basic ทุกอย่าง แล้วเราก็ไป search หาสิ่งที่เราอยากถัก แล้วเราก็หา YouTube Tutorial แล้วเราก็ทำตามคนนั้น ซึ่งเราเลือกทำสิ่งนี้ก็คือปลาวาฬ แล้วมันก็ได้ตัวนี้ วู้ น่ารักมากๆ ซึ่งทั้งหมดนี้ใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงเลยนะทุกคน ถือเป็นว่าไอคนนั้นไม่ได้โม แล้วเราก็พอใจในผลลัพธ์ของปลาวาฬเรามากๆ แบบ เราก็เลยพบว่าเออเวลาเราจะเรียนอะไรเนี่ย เราไม่ต้องเรียนแบบถักโครเชต์จนถึงขั้นที่เราจะสามารถสร้างรูปอะไรก็ได้ เราก็แต่งเองแล้วก็สวยมาก ขนาดนั้นก็ได้อะเราแค่ต้องแบบรู้ enough ที่เราจะสามารถไปใช้ข้อมูลจากที่คนอื่นมีอยู่แล้วอะเพื่อสร้างอะไรสักอย่างอะที่แบบมันแบบเราพอใจอะนึกออกไหมนึกออกไหมเข้าใจไหมเราไม่จำเป็นต้องเป็น expert ก็ได้ เราแค่ต้องรู้ enough ที่จะใช้ในสิ่งที่เราต้องการอะซึ่งมันเป็นไอเดียคอนเซปต์ที่เจ๋งมาก แล้วมันก็จะทำให้เราอยากเรียนอะไรใหม่ๆอีกหลายอย่างเลย แล้วปีนี้เราก็เลยได้ลองทำอะไรใหม่ๆอีกหลายอย่าง เช่น วาดรูประบายสีน้ำเราก็อยากทำมานานแล้ว ก็ไม่นานหรอกก็ปีนี้นั่นแหละ แต่ว่าเราก็ได้ลองทำแล้ว แต่อันนี้คือทำแบบยังไม่ได้เรียนทฤษฎียังไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวต้องไปเรียนก่อน แล้วเดี๋ยวมาโชว์โชว์ แล้วเราก็เริ่มออกกำลังกายด้วยปีนี้เป็นปีที่เราเริ่มออกกำลังกายจริงจัง เพราะว่ามันจะตายแล้วตอนนี้ <laughs> แบบลุกขึ้นจากเตียงเดินเดินอยู่ก็แบบอ๋อ อย่างนั้นอะ แล้วเราก็ได้ลองไปตีกอล์ฟด้วย อันนี้เพื่อนฮับชวนไป เสร็จแล้วก็คริสต์มาสเป็นช่วงที่เอ่อ recently มากๆแล้ว ก็คือเดือนธันวาแล้ว เราตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราอยากจะเรียนกีตาร์จริงจังเลย เพราะฉะนั้นเราจะเลยจะเรียน Music Theory ด้วยทุกคน ซึ่งนี่จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะยาวประมาณแบบ สองสาม ปี เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆติดตามกันต่อไป แล้วเราก็เรียนสังคม <laughs> สังคมอีกแล้วไอ้วิชานี้มาตลอด เรียนสังคมแล้วมันจะมียุคหนึ่งที่เกี่ยวกับศิลปะ แล้วมันจะเรียกว่าศิลปะยุค Impressionist ซึ่งเราดูรูปที่ครูเขาเปิดให้ดูแล้วเรารู้สึกว่าชอบมาก เราก็เลยกลับบ้านมาแล้วก็นั่งหารูปดูแล้วเราก็นั่งดูมันอะเรานั่งดูมันแบบเป็นชั่วโมงอะแล้วก็แบบนั่งคิดว่าเชี่ยมันวาดได้ยังไงวะ ซูมเข้าซูมออกเชี่ยมันสวยมากเลยมันโคตรสวยเลยแบบชอบมากอะแบบ ชอบจนตอนนี้มันเป็นพื้นหลังของหน้าจอล็อกแล้วก็หน้าจอโฮมเราอยู่สองรูปโดยโมเน่ <laughs> และนั่นก็ทำให้เราอยากฝึกวาดรูปสีน้ำมัน ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็อีกอย่างก็คือเดือนธันวาเราดู Dead Poets Society อีกรอบ ก็เลยทำให้เราอยากจะแต่งกลอน แล้วเราก็เลยไปสั่งหนังสือมาที่บอก ซึ่งก็น่าจะมาถึงในปี สองพันยี่สิบห้า และอีกอย่างหนึ่งที่ช่วงนี้ทำค่อนข้างหนักมากก็คือ ไอ้ปอมันชวนเรา ไม่ ไอ้ปอมันเอาข้อสอบสอวนภาษาศาสตร์มาให้เราดูตอนประมาณ สอง เดือนที่แล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเชี่ยข้อสอบนี้มันโคตรสนุกเลยว่ะ อยากทำบ้าง เราก็เลยสมัครสอบไป แล้วตอนนี้เราก็เลยเรียนพวกทฤษฎงทฤษฎีภาษาศาสตร์ แล้วก็ฝึกทำข้อสอบเก่าอยู่ ซึ่งก็สนุกดี แล้วก็จะได้สอบในปี สองพันยี่สิบห้า เหมือนกัน เจ๋ง เดี๋ยวมีอะไรเจ๋งๆ ก็จะมาอัปเดตในช่องนี้แหละ ไม่ต้องห่วง ฉะนั้นกดติดตามไว้ ก็จะได้รับรู้อะไรต่างๆ เอาละ ซึ่งนั่นก็จบไปแล้วสำหรับ สองพัน ยี่สิบสี่ Wrap ของเราเรามาดูสถิติที่สนุกสนุกกันดีกว่า เออ เหมือนแบบ Spotify ใช่ไหม เขาโชว์เพลงแบบ top ห้า เสร็จเราก็ต้องมีแบบสถิติเจ๋งๆ ใช่ไหม นี่เลยสถิติเจ๋งๆ ในปี สองพันยี่สิบสี่ เราปีนี้เราใช้เวลาที่มีประโยชน์ไปทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ ชั่วโมง สามสิบ นาที สังเกตว่าส่วนใหญ่จะอยู่ช่วงช่วงเดือน แปด เป็นต้นไป ซึ่งก็เออค่อนข้างจะตรงจากที่เราเล่า สาม ช่วงแรกก็จะมีแต่ฟิสิกส์ ส่วน สี่ เดือนตรงกลางก็จะไม่ค่อยมีอะไรมาก นิดหน่อยตามสภาพ แล้วก็ สี่ เดือนหลังก็คือตามที่เล่าเลย มีนู่นมีนี่ ซึ่งส่วนใหญ่ สี่ร้อยเจ็ด ชั่วโมงเป็นการ เอ่อ ปั่นวิชาอื่นตึงๆ ซึ่งนั่นประกอบไปด้วยการเรียนในห้องสำหรับบางวิชา การอ่านหนังสือสอบสำหรับบางวิชา แล้วก็การ สอบเข้ามหาลัยในบางอย่างที่ต้องอ่านหนังสือ อย่างเช่น ไอตัวอะไรนะ เอ่อ อะไรวะ ซี ยู เอ ที เอส อะไรพวกนั้นอะที่มันเป็นเคมีเป็นอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ใน track นี้ด้วย แต่ถ้าเป็นเลขจะอยู่ในอีก track หนึ่งข้างล่าง ซึ่ง เอ่อ คิดเป็น สี่สิบ ชั่วโมง ก็คือเลขพวก แซท พวกอะไร แล้วก็ถ้าเป็นอังกฤษจะอยู่ใน track University Stuff ซึ่งผสมกับการพวกทำพงทำพอร์ตอะไรต่างๆ รวมกันเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง แล้วเราก็เล่นกีตาร์ปีนี้ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ชั่วโมง ว้าว แล้วก็มีฟิสิกส์อีกประปราย รวมกันน่าจะประมาณ สองร้อย ชั่วโมงได้มั้ง ซึ่งน่าจะอยู่ในช่วง เอ่อ สาม เดือนแรก แล้วก็มีเรียนเทรดหุ้นไป เจ็ดสิบ ชั่วโมง ทำ YouTube เจ็ดสิบ ชั่วโมง หูเยอะจัง เขียนโค้ด เก้าสิบ สักอย่างชั่วโมง แล้วก็วาดรูป สามสิบสี่ ชั่วโมง ซึ่ง artist นี่มันรวมทุกอย่างเลยอะ มันรวมแบบวาดรูปสีน้ำ วาดรูปไอ้นี่ รูปทุกสิ่งทุกอย่างเลย เดี๋ยวลองคิดดูก่อน ถ้าไอ้นี่อาจจะแตกออก แต่ว่าคิดก่อน ถักโครเชต์ไป สิบเก้า ชั่วโมง แล้วก็ได้ประวานสุดน่ารักมากๆ เรียน Music Theory ไปแล้ว สิบหก ชั่วโมง ออกกำลังกายไป สิบเก้า ชั่วโมง นี่มีกล้ามด้วย อืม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  <laughs> แล้วก็เรียนเกี่ยวกับสวนภาษาศาสตร์ไป สิบหก ชั่วโมง ซึ่งก็เดี๋ยวจะต่อในอีก สาม วันที่เหลือ แล้วก็ ปี สองพันยี่สิบห้า อีกนิดหน่อย ซึ่งอีวันสอบสวนภาษาศาสตร์นี่เป็นวันที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เพราะว่าเราไปเขาชนไก่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้ว สิบเก้า เราสอบไอ้บ้านี่ ซึ่งแบบเป็นวันที่ค่อนข้างแย่ แต่ก็ไม่ทับกันก็ดีแล้ว <laughs> หวังว่าจะไม่เป็นไรจากเขาชนไก่กลับมาก็พอละ แต่ไม่ต้องห่วง แข็งแรงขนาดนี้ ไม่เป็นไรแล้ว อือ ดูดูดู อือ <laughs> เฮ้ยฮาวอ่ะ ซึ่งก็ นั่นแหละทุกคน that's it ปีนี้เป็นปีที่ เราผ่านอะไรมาเยอะมากๆ แล้วก็เจอความพลิกล็อกแบบเป็นสิบตลบจนไม่น่าเชื่อ ตั้งแต่ต้นปีเรียนควอนตัมมาเจอสิ่งที่ตรงข้ามกับควอนตัม เรียนจะเป็นผู้แทนไม่ได้เป็นผู้แทน เรียนเทรดไม่ชอบ เข้าวิศวะคอมิก อยู่ๆเรียนเขียนโค้ดไปแข่งได้ที่หนึ่งอีก สักพักจะมาวาดรูปแล้วก็เรียนภาษาอีก เออ เป็นปีที่เราผ่านอะไรมาเยอะมาก ซึ่งก็เป็นปีที่สนุกมากๆเหมือนกัน ก็ ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ก็เป็นปีที่มีอะไรเกิดกับเราเยอะมาก ทั้งสุข ทั้งเศร้า ทั้งสมหวัง ทั้งผิดหวัง ทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าถ้ามันจะมีสักสิ่งหนึ่งที่เราจะได้เรียนรู้จากปีปีนี้ก็คือ บางทีเนี่ย สิ่งที่เราคิดไว้ว่าถ้าเราได้อันนี้แล้วอ่ะเราจะมีความสุข ถ้าเราไม่ได้อันนี้แล้วเราจะเศร้าเราจะผิดหวังอ่ะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นก็ได้ ชีวิตเราไม่ได้ล้มเหลว เพราะว่าเราพลาดอะไรสักอย่างหนึ่ง เมื่อไหร่ที่เราล้มเราก็สามารถลุกขึ้นใหม่แล้วเราก็เดินทางอื่นได้ ชีวิตเราไม่ได้มีทางเดียวที่เดินได้ ชีวิตเรามีหลายทาง พูดจริงๆทุกทางของชีวิตมันก็คือทางแยก แล้วเราก็เลือกที่จะเดินไปในแต่ละทางได้ ซึ่งทางที่เราคิดว่าเออนี่เป็นทางที่ดีของเรา เป็นทางที่เหมาะสม เป็นทางที่เราจะมีความสุขถ้าเราได้ไปอ่ะ บางทีมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้ บางทีถ้าเราไม่ได้ไปเราเลือกไปเดินทางอื่น ไม่ว่าเราจะพลาดหรือว่าเราจะเปลี่ยนใจหรืออะไรก็ตามอ่ะ มันอาจจะเป็นทางที่ดีกว่าเดิมก็ได้ คือสุดท้ายแล้วอ่ะ คนเราก็จะสามารถหาความสุขจากทางที่เราอยู่ หรือว่าสิ่งที่เราเป็นได้ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นอะไรสักอย่าง หรือว่าได้อะไรสักอย่าง ซึ่งถ้ามันได้สิ่งที่คุณหวังก็ดีคุณก็มีความสุข แต่ถ้ามันไม่ได้ มันไม่ใช่ว่าชีวิตคุณล้มเหลวแล้วไม่มีอะไรดีแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีทางไปเสมอ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอ่ะมันดีเสมอ เพราะว่ามันก็จะทำให้เรามีโอกาสในทำในสิ่งที่เราไม่ได้ทำ เพราะว่าอย่างตอนนั้นอะถ้ามันไม่ได้เกิดวิกฤตบ้านนั่นตอนที่เราสอบท้ายค่ายอยู่ แล้วเกิดเราได้เป็นผู้แทนจริงๆ ตอนนี้เราก็คงจะต้องอ่านฟิสิกส์อยู่ เราก็คงไม่ได้มานั่งทำอะไรหลายๆอย่างสนุกๆที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ ซึ่งมันอาจจะดีกว่าก็ได้ หรือมันอาจจะไม่ดีกว่าก็ได้ มันไม่รู้เลย เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้น แต่ว่ามันไม่สำคัญแล้ว เพราะว่าสิ่งที่เราเกิดขึ้นน่ะ มันดีแล้ว สิ่งที่อยู่กับเราตอนนี้เรามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วเราก็มีความสุขกับมัน แล้วมันก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่า เออ จริงๆแล้วความสุขของเราหรือว่าความหมายของชีวิตเรามันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับอะไรอย่างเดียวที่เราทำว่าเราจะได้หรือไม่ได้ แต่มันอาจจะอยู่ที่ว่าตัวเราเองอ่ะจะทำอะไรต่อหลังจากเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดขึ้น เราจะยังก้าวเดินไปข้างหน้าอยู่หรือเปล่า เราจะยังหาความหมายความฝันความสุขหรือเป้าหมายใหม่ๆของชีวิตต่อไปเรื่อยๆหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราไม่หยุดเราไม่ยอมแพ้แล้วเราหาต่อไปเรื่อยๆอ่ะ วันหนึ่งเราก็จะเจอสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุข ซึ่งมันไม่ได้หายากเลย แล้วเมื่อวันนั้นมาถึงอ่ะทุกคนก็จะคิดว่าเออมันก็ไม่ได้แย่ว่ะ ทางนี้มันก็ดีเหมือนกัน แล้วสุดท้ายเราก็จะพบข้อดีของสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วเราแล้วทางที่เราเลือกเดินมาว่าจริงๆแล้วสิ่งนี้มันดีกับเรายังไง แล้วความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นมันสอนให้เราเป็นคนที่โตขึ้นยังไง ซึ่งไม่ว่า สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นยังไงสำหรับทุกคน เราก็หวังว่ามันจะเป็นปีที่ดีและทุกคนจะได้เรียนรู้อะไรจากมัน เพราะว่าเราเชื่อว่าเวลาหนึ่งปีเนี่ยเป็นเวลาที่นานมากๆ แล้วสามารถมีอะไรเกิดขึ้นได้เยอะแยะแบบน่าเหลือเชื่อเลย ถึงเราอาจจะคิดว่า เอ้ย เราไม่ได้ทำอะไรเท่าไหร่เลยว่ะทั้งปีนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็ได้นะทุกคน ถ้าลองมองย้อนกลับไปดูดีๆจริงๆอ่ะ เพราะว่าตอนที่เราเดินมาเราก็เดินมาทีละก้าวทีละก้าวถูกไหมล่ะ เราก็รู้สึกว่าเออแต่ละก้าวมันเล็กๆ แต่ว่าเวลาหนึ่งปีเนี่ยมันนานมาก พอเรามองย้อนกลับไปเราอาจจะพบว่าไอ้เชี่ยกูเดินผ่านมาเป็นโลแล้วเหรอ เราอยู่ไกลกับจุดเริ่มต้นของปีขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ถ้าบางคนอาจจะแบบว่า เฮ้ย สุดท้ายก็ยังไม่ได้ทำอะไรอยู่ดีว่ะ มันก็ไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะว่าชีวิตเนี้ยมันก็ไม่ได้มีแค่ สองพันยี่สิบสี่ มันก็มี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก สองพันยี่สิบเจ็ด มันก็มีไปเรื่อยๆอีกเยอะ เหมือนเราอ่ะ มันก็ต้องมีช่วงที่เราไม่ได้ทำอะไรบ้าง อย่างไอ้เดือนนั้นอ่ะ ตรงกลางนั้นอ่ะ เราก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายเราก็ลุกกลับมาได้ ซึ่งเราก็หวังว่าทุกคนจะลุกกลับมาได้เหมือนกันนะ มันไม่แปลกเลยทุกคนที่เราจะเศร้าเราจะผิดหวังหรือเราจะเสียใจ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะทำอะไรต่อหลังจากเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นมาต่างหาก สู้ๆเว้ยทุกคน สองพันยี่สิบสี่ มันผ่านมาแล้วก็ปล่อยมันไป อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในนี้ เก็บไว้เป็นบทเรียนที่มีคุณค่าสำหรับเรา แล้วก็เดินต่อไปในปี สองพันยี่สิบห้า สร้างเรื่องใหม่ๆ สร้างบทใหม่ในชีวิต สร้างตำนานใหม่ๆ ที่คนจะเล่าขานต่อไป <laughs> สู้ๆไว้ทุกคน บ๊ายบาย ไปละ เจอกันใหม่ เจอกันใหม่ปีหน้า <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะมีคลิปสนุกสนุกเด็ดๆตามมาอีกเพียบในปีหน้าทุกคนบอกเลยว่าแซ่บแน่นอน อย่างน้อยก็คลิปต่อไปแซ่บแน่นอนทุกคน <laughs> บ๊ายบาย เจอกัน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ อะไรก็ได้ แล้วก็ใครที่ได้อะไรดีๆ หรือว่า inspire หรืออะไรก็ช่างอ่ะ คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยทุกคน เราชอบอ่านคอมเมนต์มาก บ๊ายบาย มันมีความหมายกับเรามากจริง บ๊ายบาย